ฌานคือการเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว อารมณ์ขนาดคำว่าอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวมันก็ยังบ่เที่ยงแท้แน่นอน ฌานยังบ่เที่ยงรวมไปถึงว่ายังเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เห็นบ่ แม้สมาธิ ก็ไม่เที่ยง ถ้าเมื่อใดเฮาเข้าไปยึดในความเที่ยงแท้แน่นอนเฮาก็ทุกข์เวลานั้น สมาธิมันก็แปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบ บัดนี้เฮาสิไปเอาแค่ว่า สงบในระดับ เฮาบ่ได้เข้าใจคำว่า แม้ความสงบก็ไม่เที่ยง คำว่าสงบในระดับซื่อๆเด้ เหมือนฌานกับสมาธินี่ไม่ใช่เครื่องวัดความเป็นอริยะเด้อ แปลว่าเป็นเครื่องหรือว่า เป็นเครื่องนำเพื่อให้จิตตั้งมั่นเพื่อให้เห็นซื่อๆเด้เห็นหยัง เห็นความเกิดดับ เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของความคิด หนึ่ง เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของสิ่งทั้งปวงที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเด้ เพิ่นบอกว่าแม้ขนาดว่า ความสงบ ที่เฮาเข้าใจเป็นขั้นเป็นตอน ก็ยังบ่ได้เที่ยงแท้เด้ นั่นแหละทำความเข้าใจให้ดีเด้อ สมาธิ ขณิกะอุปจาระอัปปนาจังซี่ ก็ยังบ่ทันได้แม่นเครื่องวัดความเป็นอริยะดอก แต่ว่าเป็นเครื่องทำให้เห็น เรียกว่าถ้าเฮาจิตตั้งมั่นในความสงบแล้วเฮาจะเห็นอนิจจังเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนความไม่เที่ยงแท้แน่นอนกับอนัตตาคู่กัน เกิดกับดับนี่คู่กันเร็วมาก ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นเร็วๆเนี่ยคือลมหายใจเข้าก็เกิดแล้วหายใจออกก็ดับแล้ว นะให้เห็นทั้งสี่เด้ บ่แม่นว่าไปยึดมั่นถือมั่นอันนี้ เดี๋ยว สมาธิขณิกะสมาธิมีชื่ออย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ก็ยึดมั่นถือมั่นก็เอามาถกเถียงกันเด้ มันเป็นสื่อเป็นสื่อเป็นระดับ บัดนี้คำว่าสมาธิระดับใดก็สร้าง สามารถ รู้อริยสัจสี่ได้ทั้งนั้นเลย มันเป็นแค่เครื่องยึดเข้าไป สะกอนว่าคนเฮานั่นน่ะ เอาตัณหา เป็นคือความอยาก นะ เอากิเลสเป็นเครื่องยึด วัตถุสิ่งของนั่นแหละเป็นเครื่องยึด ยึดให้มันถูกต้องตรงตามอารมณ์เจ้าของที่อยากได้ซื่อ ฉะนั้นฌานสมาธิเกื้อหนุนกัน สิว่า แยกกันเลยก็ว่าได้มันเป็นของติดเนื่องกันอยู่คือเก่า แต่แม้กระทั่งฌานแม้กระทั่งสมาธิในความสงบตามลำดับขั้นมันขั้นนั้นขั้นนั้นขั้นนั้นก็บ่แม่นเด้ เพียงแต่ว่า เพิ่นให้รายละเอียดซื่อๆความสงบก็บ่เที่ยง นะ บัดนี้เฮาอาศัย อานาปานสติเป็นที่เพ่งอยู่นี่เป็นฌาน ศัพท์มันว่าเป็นฌาน เพื่อให้เกิดจิตตั้งมั่นในความสงบเป็นสมาธิ บัดนี้เมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบแล้วเฮาจะต้องเห็นให้ได้เห็นหยังเห็นอนิจจังกับอนัตตาของเกิดของดับคู่กันเด้ บ่แม่นเกิดแล้วโดนๆจังดับบ่แม่นเกิดดับตลอดโดยเฉพาะความคิด จิต คือความคิดนั่นแหละความคิดนี่เชื่อถือได้อยู่บ่ล่ะพวกเฮา มันมั่นคงอยู่บ่ความคิด มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งคิดหยังแน่นั่นแหละเรียกว่าเห็นความเกิดดับ ของสังขารอภิสังขารคือความคิดนี่แหละ จิตตสังขารคือความคิดนี่แหละมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งจะคิดไปเรื่องใดแน่ แต่ว่า หนึ่งเฮาเห็นอนิจจังอนัตตาของความคิดแล้ว เฮาต้องเห็นสิ่งที่ลึกล้ำเข้าไปคือ อารมณ์ความรู้สึก ถ้ามันมีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจอันนั้นละเอิ้นว่ายึดมั่นถือมั่น บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่บุคคลสัตว์สิ่งของ หรือแม้กระทั่ง อารมณ์ตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองความรู้สึกที่เฮาเข้าใจว่าอันนี้สุขอันนี้ทุกข์แน่ ก็ให้มันเห็นความเกิดความดับ ถ้ามันเห็นแล้วไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นสุขก็บ่มีจริงทุกข์ก็บ่มีจริง สุขก็บ่จริงทุกข์ก็บ่จริงเด้อ นั่นแหละ อันนั้นเป็นภาษาโลกว่าสุขว่าทุกข์แต่ว่าโดย เฮาเข้าไปเห็นความลึกล้ำกว่านั้นนะ เห็นสิ่งหนึ่งเกิดเห็นสิ่งหนึ่งดับเฉยๆ นะครับไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง นะต้องบอกว่าฌานก็บ่เที่ยงดอกสมาธิก็บ่เที่ยงดอก ที่เฮาเข้าไปยึดเอา ยึดว่าระดับนั้นต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้น และที่หลายๆคน เวลาทำ สมาธิมักสิติด มื้อนี้บ่สงบเว้ย เป็นจังซั่นเป็นจังซี่มื้อนี้ เสียงรบกวนจะเขาเฮ็ดหยังแน่อึกทึกครึกโครมอยู่โอ้ยบ่สงบกูเนี่ยมันบ่ได้เข้าใจเด้นั่น บ่ได้เข้าใจว่าความสงบนั้น ความหมาย ของบางคน อาจจะเข้าใจว่าต้องบ่ได้หูยินหยังต้องบ่เห็นหยัง บ่หูยินบ่เห็น บ่ได้กลิ่นบ่ได้สัมผัสกระทบรู้สึกหยัง เข้าใจว่าจังซั่นเลยเข้าใจว่าสมาธินั้นเที่ยงมั่นฌานนั้นเที่ยงมั่นบ่แม่นแบบนั้น แต่ว่ามันเพียงแต่ว่ายึดไว้ก่อนซื่อๆเพื่อให้เห็นความเกิดความดับ ของสิ่งทั้งปวง โดยภายนอกถ้าเฮา จิตตั้งมั่นในความสงบในระดับหนึ่งแล้วจะเป็นคณิกะอุปจาระ อุปจาระนี่แหละสำคัญนัก เห็นความเกิดดับของสิ่งที่เข้ามากระทบ คำว่าความเกิดดับของสิ่งที่เข้ามากระทบเด้ คือเสียงเขาด่าคือเสียงเขาหยอกนั่นเกิดดับล่ะ นั่นแหละอุปจาระสิ่งที่อุบัติขึ้นมา รบกวนจิตใจ บ่ให้เฮานั่น เข้าถึง คำว่าความว่างคำว่าสุญญตาคำว่าสุญญตาวิโมกข์ คำว่าไม่อาศัยสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องเกาะ นี่ เพื่อจะให้เข้าถึงตัวนี้ต่างหาก แม้กระทั่งการเข้าถึงจริงๆมันก็ยังอธิบายบ่ได้ แต่ว่าต้องอาศัยแนวทางนี้ซื่อๆถึงว่าการเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกสิเอิ้นว่าเพ่งอยู่ในฌานก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละ ศัพท์รวมใหญ่มันว่าสมาธิทำให้จิตตั้งมั่นในความสงบเพื่อที่จะเห็น ความเกิดความดับ ความคิดตัวเอง ของอารมณ์ตัวเอง โดยภายนอกก็ว่า เราเคยเห็นคน เกิดบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายบ่เห็นนั่นเห็นความเกิดดับนั่นยังห่างไกลโตอยู่ แต่ว่าในความอันก็เป็นแนวทางเพื่อสิน้อมเข้ามาหาเจ้าของคือเก่า นี่คือภายนอกวัตถุสิ่งของเกิดดับบ่เกิดดับ เห็นว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันมีแต่เกิดดับเกิดดับซะด้วยซ้ำไป บ่ได้ว่าตั้งอยู่ซะด้วยซ้ำไป แต่ว่ามันเป็นศัพท์สำเนียงมันซื่อๆเป็นภาษาเพื่อให้เกิดความเข้าใจ จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับเท่านั้น มีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้น นั่นแหละจังว่าเพิ่นถือว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะสิ่งทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น แต่ว่าสิเอาถึงได้เป็นเครื่องวัดว่าเฮาบ่ยึดมั่นถือมั่นเครื่องวัดตัวเองเด้ บ่แม่นบารอมิเตอร์เด้บ่แม่นเทอร์โมมิเตอร์พร้อม บ่แม่น วัดอันอากาศเด้บ่แม่นวัดแรงลมเด้ แต่ว่าเอาความรู้สึกตัวเองนั่นแหละมาเป็นเครื่องวัด ถ้ายังมีความรู้สึกนิดหนึ่งน้อยหนึ่งในความพอใจและไม่พอใจอันนั้นแหละเกิด คือเก่าพอใจในเรื่องใดก็สร้าง พอใจในความสงบในฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็สร้างเกิดคือเก่า พอใจในอรูปฌานเกิดคือเก่า พอใจ สิไปกล่าวหยังกับคำว่าไม่พอใจนี่ไม่พอใจกับเรื่องใดก็สร้างอบายเบิด ไม่ยินดีไม่พอใจ มีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่พอใจเนี่ยโกรธโมโหเรื่องใดก็สร้าง นรกคือเก่าเนี่ย อันนี้เฮาเว้าถึงเรื่องความยินดีพอใจ พอใจในการสิเพ่งอยู่ในฌานอันว่าบางคนเขาเจ้าก็ติด หยังติดเข้าไปฌานที่สี่ มันเปรียบเสมือนดุจดังว่าคนนอนหลับอันนั้น นอนหลับแบบบ่ฝันคนที่นอนหลับแบบบ่ฝันเต็มอิ่มลุกขึ้นมากระปี้กระเป๋า เวลาออกมาสู่เผชิญโลกภายนอก ในสิ่งที่เข้ามากระทบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เห็นคนกำลังถกเถียงกันปึ๊บปั๊บเนี่ย เบิ่งดูมันสิทันหรือบ่ทันถ้าบ่ทันคือมันสิเข้าไปยุ่งกับเขาทันทีเลย แล้วก็โอ้ยวุ่นวายเว้ยวุ่นวาย ต้องเฮ็ดแมงหยังดอกเนี่ยว่าวุ่นวายว่านั่นนี่เด้ นั่นแหละมันบ่ทันความเกิดความดับมันบ่ทันอารมณ์ความรู้สึกตัวเอง บาดนี้หลายคนก็เลยเข้าไปติดในความสงบ ติดในความสงบอุเบกขาตรงนั้นมันเป็นการตัดออกไปแล้วซื่อๆมันบ่ได้มีปัญญา บ่ได้คืออุเบกขาเด้อุเปกขานี่ หรือว่าสังขารุเปกขาญาณ สังขารุเปกขาญาณสิ่งที่เข้ามากระทบกระทั่ง จิตนั้นไม่หวั่นไหวตั้งมั่นไม่หวั่นไหว นั่นแหละตัวนี้ต่างหาก เมื่อเกิดไปรู้เท่าทันอารมณ์อันข้องเกี่ยวอยู่เป็นอาสวัคยญาณนี่ เขาก็บอกบาลีเนี่ยจักน้อย เปรียบเทียบ <coughs> ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆในความยินดีพอใจเนี่ยมันสิจบอยู่หม่องนี้เลยบัดนี้ จึงบอกว่านี่แหละคือเครื่องวัด ตัวเองว่าตัวเองปฏิบัติธรรมนะก้าวหน้าขนาดไหน บ่ได้ไปวัดผู้อื่นดอกวัดตัวเอง มีคนเสื่องตาเบิ่งตลอดตลอดแม้นเขาบ่เว้าก็สร้างแต่ของคิดเองเด้ เบิ่งกูเฮ็ดหยังอีห่านี่ก็ว่าเด้ นั่นแหละนี่แหละมันสร้างความไม่พอใจ คือรู้ไม่เท่าทันความคิด นะรู้บ่เท่าทันความคิดเจ้าของเด่น เมื่อมีความคิดว่าเขาเสียงตาเบิ่งเขาเหลือบตาเบิ่งเขาเฮ็ดสีหน้าตึงๆจังซี่ ก็เลยไปปรุงแต่งตัดสินใจแทนเขาเองว่า เขามองกูบ่ดี นั้นเว้ากับสร้างมันคิดล่ะนะแต่ของได้เป็นผู้คิดเอาเองจริงๆแล้วนั่น ก็เขาก็อยู่แต่เขาแต่ว่าเฮาฮู้บ่ทันมันเอง เลยเกิดอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่พอใจ ก็เกิดความไม่พอใจก็เกิดจากความพอใจนั่นแหละ เมื่อมีบุคคลผู้หนึ่งยกย่อง แบบนั้นแบบนี้เจ้าดีเนาะจังซั่นจังซี่เกิดความพอใจนั่นเกิดคือเก่าอันนี้ ได้สองอย่างที่ว่าที่จริงมันก็แนบติดกันอยู่เด้ล่ะความพอใจกับความไม่พอใจสุขกับทุกข์มื้อนี้เกิดกับดับมื้อนี้แนบติดกันเบิด เฮาจึงอาศัย <coughs> เฮาอาศัยลมหายใจเป็นที่ ยึดไว้ก่อนยึดเพื่อจะเห็นนั่นแหละเห็นหยังเห็นความเกิดดับเห็นความจริงของชีวิต เห็นความจริงของคำว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ถ้าเฮาบ่มี ตัวหยุดตัวหนึ่งเพื่อที่จะรู้นี่ มันบ่ได้มันมีแต่คิดเอากับคิดเอา มันเลยบ่เห็นลึกเข้ามาในความรู้สึกของเจ้าของเอง แต่เฮาเห็นความจริงแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ เกิดมานี่มีหยังแน่เดี๋ยวก็หิวข้าวร้อนหนาวเจ็บไข้ป่วยปวดบาดเจ็บถูกมีดบาดเหยียบน้ำมั่งนั่นนี่มั่งโอ้มันทุกข์แบบนี้ สุดท้าย แล้ว มันก็ต้องป่วยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแก่สุดท้ายมันก็ต้องตายก็เลยเป็นทุกข์เพราะว่าความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่เอง บ่รู้ทันความเป็นอนิจจังความเป็นอนัตตาความเกิดและความดับ ถ้าเฮาบ่มี จุดหนึ่งที่เพ่งอยู่ จุดหนึ่งที่เฮาต้องใช้วิธีการเพ่งอยู่นั่นแหละที่เฮาพากัน อาศัยลมหายใจแล้วสร้าง จุดอุณาโลมขึ้นมามีอยู่3จุด ที่ถ้าผู้ใดสิสร้าง เฮาก็เว้าตามที่เฮาถนัด ท้องน้อยหรือที่คนว่าอยู่ระหว่างสะดือเป็นจุดที่เพ่งอยู่หนึ่ง เหมือนกับว่ายุบหนอพองหนอนั่นแหละ จุดที่สองระหว่างกลางอก เป็นจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่หรือจุดหนึ่งให้เพ่งอยู่เพื่อจะเกาะเพื่อจะเห็นนั่นเอง ระหว่างกลางอกเพื่อที่จะรู้นั่นแหละ จุดที่สามคือระหว่างกลางหน้าผาก ที่เฮาใส่ศัพท์ว่าอุณาโลมนั่นเอง ถ้าเฮาต้องมีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ ให้มันเป็นจุดแบบนี้ถือว่าจุดถือว่าจิตก็ว่าไป เพ่งอยู่ตรงนี้เพื่อจะเห็นความเกิดดับ อันเกิดจากความคิดของตัวเองเห็นความคิดนี่แหละแต่จะว่าเห็นจริงๆแล้วก็ดี เมื่อมันเห็นความคิดถ้ามันกำลังไหลไป ไหลไปแล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย ถ้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจไม่พอใจถ้ามันเห็นตัวนี้ปุ๊บมันรู้เข้ามาปั๊บมันก็บ่มีความรู้สึกในความพอใจบ่พอใจดอกเพราะว่ามันสิเบิ่งในความเป็นอนิจจังอนัตตาในความเกิดในความดับซื่อๆ ทีนี้ ที่เฮา ปรุงแต่งไปน้ำมัน เกิดเป็นทุกข์เพราะว่าหยังเพราะว่าอยากได้ดังใจ อยากได้ดังใจเด้มันจึงทุกข์ เพิ่นจังว่า หาวิธี เรียกว่าวิหารธรรมก็แม่น เครื่องอยู่ของใจเครื่องอยู่ของความรู้สึกของเฮาเองก็แม่น เพื่อสิเพ่ง หรือว่า เหมือนกับว่าบุคคล ผู้เป็นนายทวารเฮาสิจอบเฮาสิจับสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ถ้าเฮาฮู้ทันมันเฮาก็ตีหัวมันก่อนปัว มันก็ถอยหดออกไปเนี่ย เลยว่าหาจุดหนึ่งที่เพ่งอยู่เปรียบเหมือนนายประตูนายทวารคอยจับดัก ดักจับ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ แล้วก็เกิดความรู้ทันถ้ารู้ทันมันก็หยุด อารมณ์ความรู้สึกก็บ่เกิด อันอื่นก็พลิกขึ้นมาเรื่อย หรือว่าเห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้ เรียกว่ารูปนั่นแหละ เฮาฮู้ทันมันแล้วมันก็เป็นของมันสั่นเห็นก็สักแต่ว่านะเนี่ยมันหยุดละ ถ้าเดียวเสียงนั้นเสียงนี้เสียงหยังเสียงย่องเสียงด่าเสียงจากไรหรืออึกกระทึกกึกโคม ในความจากไรในความรำคาญบ่มีถ้าเฮาบ่คิด บ่มีจากไรรำคาญหนวกหูนี่บ่มี ถ้าเฮาคิดปั๊บมีทันทีเนี่ยถ้าเฮารู้เท่าทันมันมันก็อยู่แต่มันของมันจังซั่นนะมันก็เป็นของมันจังซั่นเฮาบ่คิดก็ดับพับคือกัน รูปเสียงกลิ่นก็คือกันถ้าเฮาบ่คิด หอมเด้ เขาผัดปลาหมึกบ่นี่คิดได้บ่นี่เกิดความอยากนั่นเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจที่อยากกิน นั่นแหละ ถ้าเฮารู้ทันนี่ มันก็ดับไปมันก็เกิดใหม่ไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยเห็นบ่ล่ะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆไหลไปเรื่อยเรื่อยๆความคิดนั่นแหละที่เป็นตัวปรุงตัวแต่งให้มันเกิด ความพอใจและไม่พอใจ ถ้าเฮารู้เท่าทันตัวนี้แม้นมันจะมีสิ่งที่คิดอยู่บัดนี้ อารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นไม่ได้ดับแล้วจึงเรียกว่าอาสวัคยญาณรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึก นะรู้เท่าทันเด่นถ้ารู้ทันแล้วมันก็บ่มีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจโดยทั้งใจเด้ ส่วนทางกายก็เป็นธรรมดามีความรู้สึกร้อนหนาวเป็นธรรมดาแยกมันออก เพิ่นก็แยกลงมาสองอย่างแค่นั้นหนึ่งเด้ กายกับใจ กายก็ว่ารูปขันธ์ ใจก็ว่านามขันธ์เป็นหยังเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมแล้วก็คือความรู้สึกตัวเดียวนี่แหละ แยกแยะซื่อๆรู้ให้มันทันความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจหนึ่งเด้ มันก็จบอยู่แค่นั้นมันก็ดับอยู่แค่นั้น <coughs> แต่จังว่าส่วนความเป็นอริยะนั่นนะ เป็นผู้ไม่มีกิจคิด นะเป็นผู้ไม่มีกิจคิด ที่จะทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกที่คิดเช่นนั้นเลยเด้ บ่มีเลยนั่นแหละอริยะแปลว่าผู้ไม่มีศัตรู ศัตรูก็คือใจของเองเด้ อริยะแท้นั่นนะ <coughs> นั่นแหละ มันก็สิบวกกันเมื่อ มีจิตตั้งมั่นหรือว่าไม่มีความรู้สึกนึกคิดแม้แต่นิดหนึ่งน้อยหนึ่ง ที่จะทำร้ายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์ มันก็บ่มีความกังวล เมื่อบ่มีความกังวลแล้วสมาธิก็เลยเกิดง่ายจิตจึงตั้งมั่นในความสงบได้ เมื่อจิตตั้งมั่นในความสงบได้แล้วเพราะว่าบ่มีเรื่องใดให้คิดกังวลบ่ได้กังวลเรื่องฆ่าเรื่องลักบ่ได้กังวลเรื่องขี้เหล้าเมายาขี้โตขี้ตัวอิหยังบ่ได้กังวลเรื่องใดใดๆทั้งสิ้นเลย สมาธิจิตก็เลยตั้งมั่น ตั้งมั่นแล้วก็เป็นเหตุให้เห็นความเกิดเห็นความดับนั่นแหละเรียกว่าปัญญาเรียกว่าศีลสมาธิและปัญญา เรียกว่าศีลสมาธิและปัญญาสื่อมัน ปัญญาก็คือการเห็นความเกิดดับแล้วก็ไม่มีอารมณ์ความพอใจอยู่ในนั้น นี่เรียกว่าอาสวะขยญาณ เป็นอริยะขั้นสูงเลยล่ะอันนั้น ขั้นจบเลย บ่มีจักน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งยังมากระทบกระทั่งกระซ่าง หาย เงียบมิตรรู้ท่านรู้ท่านเหลือแต่การทำตัว ว่าสิ่งนี้ควรสิ่งนี้จึงควรซื่อๆได้บัด เฮ็ดไปตามความเหมาะความสมความควร ตามเหตุตามปัจจัยของมันแต่ว่าไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเข้าไปอยู่ในนั้นไม่มีความยินดีไม่มีความพอใจมันละมันขาดแล้ว บ่ได้เฮ็ดไปตามอารมณ์เด้มันเบิดอารมณ์ หมดอารมณ์ อารมณ์ก็คือพอใจนั่นแหละ หมดอารมณ์ตัวนั้นแล้ว มีแต่สิ่งนี้ควร สิ่งนี้ไม่ควร แล้วก็เฮ็ดอย่างสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อบุคคลและสัตว์ บ่แม่นแต่ว่า สัตว์ที่เฮาเห็นซะด้วยซ้ำไป สัตว์ทิพย์จั่งซี้นะ มันลึกล้ำเข้าไปขนาดนั้นเด้ ในผู้เพิ่นวางแล้วเพิ่นเฮ็ดแบบใด ทั้งว่าพวกเฮา พยายาม สำนึกสำเนียกเข้ามา ถ้าเฮามีจิตไม่คิด ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินตลอดทั้งคนและสัตว์อะ สบายเด้ โล่งไปเบิดเลย บ่ค่อยจะไปจ่อจับผิดผู้นั้นจับผิดผู้นี้ ไปสงสัยผู้อื่น ไปสงสัยเรื่องนั้น ไปสงสัยเรื่องนี้ จอบแต่จะจับผิดผู้อื่น บ่เคยจับผิดเจ้าของ นั่นแหละ นี่ บัดถ้ามันบ่ได้กังวลกับเรื่องของบุคคลอื่นแล้ว บ่ไปเบียดเบียนไผแล้ว เบียดเบียนคนอื่นก็เบียดเบียนตนนั่นแหละ เบียดเบียนเจ้าของเอง <coughs> คำว่าสมาธิมันก็เลยตั้งมั่น มันว่างๆ ว่างๆ อยู่ซะก่อน พอแต่มีสิ่งที่เข้ามากระทบแล้ว มันรู้ทันความเกิด รู้ทันความดับ แล้วมันก็บ่อยากได้ดังใจอีก เมื่อมันบ่ได้อยากได้ดังใจอีก มันก็เอิ้นว่าว่างตั๊ว ว่างอย่างยิ่ง ว่างอย่างยิ่งเลย สิเอิ้นว่านิพพานก็แม่น นิพพานแปลว่าดับ ดับความอยาก ดับตัณหา ดับอุปาทาน ดับอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจและไม่พอใจเนี่ย ดับอารมณ์ความยินดีตัวเดียว คือว่าดับราคะนี่ก็ว่า ภาษาบาลีว่าราคะ ราคะแปลว่าความพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียงสัมผัส จึงเกิดอารมณ์ตั้งขึ้นได้ นะ ถ้ามันรู้เท่าทันตัวจิตก่อนนี่ มันหยุด แม้นความคิดนั้นจะเกิดขึ้นก็ซ่าง ไม่มีอารมณ์อยู่ในนั้น นั่นแหละเอิ้นว่านิพพานล่ะ บ่มีอารมณ์ เพิ่นเลยเอิ้นว่าหยุดคิดมั่ง หยุดคิดปรุงแต่งมั่ง อสังขตธรรมมั่ง ธรรมก็คือความเกิดกับความดับนั่นแหละ เหตุปัจจัยแห่งความเกิดก็เป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิด เหตุและปัจจัยแห่งความเกิดแล้ว เหตุปัจจัยแห่งความดับเนี่ย ถ้าติดอยู่ในสองสิ่งนี้มันก็เที่ยวเกิดเที่ยวดับอยู่หั่นแหละ หมายถึงเกิด หมายถึงตาย ยังเวียนว่ายอยู่ ฉะนั้นเพิ่นจึงบอก บางทีเพิ่นก็ว่ามันบ่มี มันเบิดบาปเบิดบุญแล้วแหละ สำหรับผู้เพิ่นละเด้ จักสิเอาไปหยังบุญจังซี้ก็เป็นเรื่องของเพิ่นเด้ อันนั้นก็เลย เฮาบ่ทันถึงอย่าเพิ่งว่า เฮาบ่ทันได้ถึงอย่าเพิ่งเว้า พวกเฮาค่อยๆ ทำสมาธิเอาเรื่อยๆ เอา อาศัยอานาปานสติ แล้วเฮาทำจิตหนึ่งหรือจุดหนึ่ง อันเป็นเครื่องอยู่เป็นเรือนแห่งใจ เป็นเครื่องบอกความรู้สึกของตัวเอง โดยอาศัยจุดอุณาโลมนี่แหละ อาศัยจุดอุณาโลม เป็นเครื่องที่จะจับผิดตัวเอง จับผิดตัวเองคือความคิดตัวเอง จับผิดตัวนี้ บ่แม่นจับผิดผู้อื่น ทางคนบ่ทันได้เข้าใจหยังอยู่ หาจับผิดผู้นั้น จับผิดผู้นี้ คือยายอ้วนเนี่ย หาจับผิดแต่คนนะ เกิดกลายเป็นนักสำรวจไปแล้ว นักสำรวจสำมะโนครัว นักสำรวจความกินความอยู่ผู้อื่นจังซี้นะ อันนี้อิหยังนะ อันนั้นน่ะ เอาไปหยังหลายแท้นี่ กินจักคาบนี่ กินจักเทื่อนี่จังซี่นะ มันเพียงสั้นเด้ บ่เบิ่งเจ้าของเด้ เจ้าของซ้ำโอ่งบ่แฮงดอก สแต็กมื้อละ 100 เทื่อก็ยังบ่ทันค่ำเนาะ เบิ่งซั่นล่ะ เบิ่งเขาด้วย แต่ว่าบ่ได้รู้เด้ว่าเจ้าของว่าหยังเนาะ โอ้ย ผีพึ่มเอ้ย เลยลงไปหน้าที่เก่าเด้บัดนี้ เป็นผีเฝ้าวัดอยู่สระอันเด้อ ถ้าหานั่นนี่เลย บ่แม่นผีพึ่มธรรมดา เป็นอสุรกายพร้อม ปากบ่ดีจัก เอา พอ